สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาขายปืน M โฟร์ เอ หนึ่ง ปืนเจลของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมได้เปลี่ยนไปเล่น บี บี กันแล้วนั่นเองนะฮะอืมสวยงามใช่ไหมล่ะนี่แต่งของแต่งมาเยอะเลยนะเนี่ยเรามาเริ่มดูปืนตอนถือกันเลยดีกว่า เริ่มที่การยิงกันก่อนเลยนะฮะ การยิงปืนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสุดเฟี้ยวกระดิ่งแมวมาก ยิงโคตรเร็วนะ อันนี้คือของแต่งมาครบแต่งแบบขนาดนี้เนี่ยขายถูกขนาดนี้ก็อือหือไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะโอ้โหแล้วของแต่งไม่ได้มีแค่นี้นะ บอกเลยข้างในเนี่ยอีกเยอะนะฮะ เราไปเริ่มดูการยิงของมันกันเลยดีกว่า แรงถีบนี่สุดยอด เดี๋ยวยังไม่จบ ส่วนใครที่ชอบแบบว่าเล่นไป reload แม็กไปเนี่ย บอกได้เลยว่าเรามีแถมให้ด้วยนั่นเองนะผม เพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นปืนแล้วก็ reload แม็กไปด้วย ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ ซื้ออื คือผมผมจะให้ไปเลยนะครับสองแม็กนั่นเองนะ ซึ่งร้านอื่นเนี่ยให้ประมาณแม็กเดียวนะ แล้วก็ของแต่งทุกอย่างเนี่ยผมเสริมให้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งยางจับปืน forward grip อ่า แล้วก็ hop นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละแบบนะ อันนี้คือยางนั่นเอง อันนี้คือแม็กสองแม็กให้ไปเลยสองแม็กนั่นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้คือที่จับอ่า fast grip นั่นเองนะ เอาไว้จับแบบว่าถ้าเกิดเราเหน็บกางเกงเนี่ยเราจะได้จับไวขึ้นอะไรอย่างนี้ทิ้งไปอ่ะฮะ ส่วนต่อไปนี่คือ hop นั่นเองนะฮะ hop เนี่ยจะทำให้กระสุนตรงยิ่งขึ้นนะอืคืออันนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะฮะ และต่อไปอันนี้คือขาดไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คืออืแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ คือเมื่อกี้เนี่ยยิงเร็วมากๆ เพราะว่าแบตนั่นเองนะ แบตเตอรี่เนี่ยทำงานดีมากนะฮะ ก็แถมให้ไปเลยนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะครอบครองเจลอันนี้นะครับผม กระสุนเจลปืนกระสุนเจลอันนี้นะครับผม ก็ติดต่อผมกันมาได้นะครับ ย้ำนะครับ มันเป็นกระสุนเจลนะครับ ไม่ใช่ปืนบีบีกันนั่นเองนะฮะ คือกระสุนเจลเนี่ยเอาไว้เล่นกันที่บ้านนะฮะ ยิงอะไรก็ไม่แตกนะฮะ โอเค ใครที่อยากมาติดอยากได้มาเนี่ยติดต่อทางเพจ Kaitagon เท่านั้นนะผม อย่าทักเฟซส่วนตัวมานะครับผม โอเค ติดต่อสอบถามได้นะครับผม